สวัสดีครับ อยู่กับเจาะอุปนิสัย วันนี้ผมจะมาพูดถึงแนวโน้มนะครับ จากงานวิจัยของหนังสือมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดว่าในอนาคต คุณจะเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จหรือไม่นะครับ ก็อ้างอิงจาก หนังสือเลยนะครับ ลองทุกท่านลองฟังไปแล้วลองเม้นดูว่าจริงหรือเปล่าหรือทุกท่านอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ ก็มีสำรวจนะครับ แบบสำรวจ 600 ฉบับ พบว่า 27% นะครับของผู้ตอบแบบสำรวจไม่มีเป้าหมายในชีวิตนะครับ 60% ของผู้ตอบแบบสอบถามมีเป้าหมายในชีวิตที่คลุมเครือนะครับ 10% ของผู้ตอบแบบสอบถามมีเป้าหมายชีวิตระยะสั้นที่ชัดเจนนะครับ และส่วนที่เหลืออีก 3% คือส่วนสุดท้ายหรือที่ทุกท่านรู้จักกันอย่างเช่นมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ใครก็แล้วแต่อีลอน มัสก์หรือก็แล้วแต่นะครับ อีก 3% สุดท้ายเนี่ยมีเป้าหมายชีวิตระยะยาวที่ชัดเจนนะครับ ผลการวิจัยติดตามเขาติดตามถึง 20 ปีนะครับ คนที่อยู่ในกลุ่ม 3% มีเป้าหมายในชีวิตที่เขาเรียกว่าระยะยาวชัดเจน ในช่วงเวลา 20 ปีที่ผ่านมาพวกเขาทุ่มเทความพยายามไปในทิศทางเดียวกันด้วยเหตุผลนี้ 20 ปีให้หลัง พวกเขาจึงกลายเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จหรือทุกท่านเรียกกันว่ามหาเศรษฐีนั่นเองนะครับสำหรับผู้ ตอบแบบสอบถามที่มีเป้าหมายระยะสั้นชัดเจนอยู่ในกลุ่ม 10% นะครับ คนส่วนใหญ่อยู่ในระดับกลางของสังคมนะครับ มีจุดเด่นก็คือมีเป้าหมายระยะสั้นต้องดำเนินการให้บรรลุอย่างต่อเนื่อง สถานภาพต้องก้าวหน้าอย่างมั่นคงอะไรประมาณนี้ สำหรับผู้ตอบแบบสอบถามที่มีเป้าหมายคลุมเครือในกลุ่ม 60% นั้นนะครับ พวกเขาอยู่ในสังคมระดับกลาง ก็คือถึงระดับล่างนะครับ ได้งานที่มั่นคง แต่ว่าไม่มีความสำเร็จในหน้าที่การงานมากเท่าที่ควรนะครับ อีก 27% ที่เหลือก็คือกลุ่มคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตนะครับ พวกเขาอยู่ในสังคมระดับล่างที่สุด และไม่สมหวังในชีวิตนะครับ คนกลุ่มนี้มักตกงาน โอ้ต้องพึ่งความต้องพึ่งพาความช่วยเหลือของสังคม เงินจากสังคม ชอบบ่นว่าผู้อื่น บ่นว่าสังคม และบ่นว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับ ในสถานการณ์ที่อาจจะไม่ควรจะบ่น ก็คือผลงานวิจัย ชุดนี้ทำให้รู้ว่าหากคนหนึ่งคนไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ก็ไม่อาจจะประสบความสำเร็จได้ อย่างเช่น ยกตัวอย่างคำของเฮอร์เบิร์ตนะครับ เขาบอกว่าเรือที่หลงทางนะครับ ทุกทิศทางลมเป็นทิศทางที่ทวนลมนะครับ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆในชีวิตคนเราเรียกง่ายๆว่าถ้าไม่มีเป้าหมายในชีวิตเดิน